ตะหลิวทองคำ
ไม่ปกติ
แล้ว เอาแน่ให้ประมูลกันนะเด้
มันเป็นตะหลิวพรีเมียมอย่างดี ใช้แล้วจะช่วยให้เมนูผัดของคุณไฮโซหรูหราทันทีใช้ผัดอะไรก็อร่อยติดแค่ว่า
หน้าเชฟเอียนยิ้มกลิ่มขนาดนี้มันต้องมีอะไรบางอย่าง
มันยังไง
เรามีตะหลิวทองคำให้อันเดียว
กรรมของอีช้อย
พวกคุณจะต้องผลัดกันใช้
5 คนแบ่งกันใช้
โอ้ my god
ตะหลิวมันไม่สมควรต้องเอามาให้มันซ้ำซ้อนแบบนั้น
มีอันเดียวจ้าแล้วถ้าไอ้คนเอาไปไม่แบ่งหรือว่าถ้าเราเอามาเราไม่แบ่งคนอื่นได้ไหม
ตะหลิวทองคำอันนี้เนี่ยจะทำให้พวกคุณเนี่ยสมัครสมานสามัคคีรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเชียวค่ะ
มันจะเป็นอย่างนั้นเหรอ
แล้วใครได้คิวหนึ่งอะคะ
เชฟเดชเก่งแล้วเชฟเดชก่อนครับผม
ให้เด็กก่อน
ให้น้องใช้ก่อน
นี่เขาอุตส่าห์ให้ผมใช้ก่อนนะ
แค่เริ่มต้นก็สามัคคีกันแล้ว
มันคงไม่ใช่ตะหลิวเพื่อสร้างความสามัคคีหรอกผมขออนุญาตใช้คำว่าเป็นตะหลิว แตกแยกดีกว่านะครับ
ทุกคนพร้อมไหมคะ
เฮ้ยยัง
รอฟังคำว่า Let's go ก่อน ถ้าพร้อมแล้ว Let's go
ผมก็โดด3ทีถึงตะหลิวเลย <laughs> เสร็จกู
น่ากลัวมากน่ากลัวมากผู้ชายที่หิวโหยตะหลิวนั้น
อ้าวเฮ้ยมันเผลอวางไว้ พอได้ตะหลิวมาปุ๊บตอนนั้นแหละผมตั้งน้ำมันเลยผมไม่รู้กูผัดก่อนเลยอ่ะ
กูว่าแล้ว
ไม่มีคนดีหรอกที่เนี่ย
ถือไม่ปล่อยด้วยนะ
พี่บอลคะ
ครับผม
พี่บอลเป็นคนแรกที่ได้ครอบครองไม่ใช่เหรอ
พี่เดชขโมยไปแล้ว
แล้วทำไมปล่อยคนอื่นเขาขโมยตะหลิวทองคำของเราไปล่ะ
เผลอไม่ได้คนนี้เผลอแป๊บเดียวจริง
ๆของดีอยู่กับตัวไม่รู้จักรักษา
เดี๋ยวผมไปเอาคืนระวังตัวไว้อย่าเผลอ
Heliconia H Group.